เย็นวัน จับมือพ่อไว้
就决定
จับมือพ่อไว้
发
เราจะไม่พรากจากกัน เย็นวัน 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 เย็นวัน
เสด็จพ่อ
ฝ่าบาท
เย็นวัน พ่อรักเจ้ามากที่สุด ทำให้เจ้าต้องตาย
เสด็จพ่อ
เย็นวัน เย็นวัน
เสด็จพ่อบรรทมเถอะ
หมอหลวง เสด็จพ่อเป็นยังไงบ้าง
ฝ่าบาททรงคิดแต่การตายของรัชทายาทจึงทำให้ทรงประชวรเช่นนี้
ไม่นึกเลยเขาตายไปเป็นปีแล้วแต่วิญญาณยังผูกพยาบาทยังตามรังควานเสด็จพ่อ ตอนนั้นเขาคิดก่อการกบฏ เสด็จพ่อประหารเขามันไม่ใช่ความผิดสักนิดเดียว
จะรับสั่งอย่างนั้นก็ถูก แต่ถ้าพูดถึงความผูกพันพ่อลูกนี่มันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์
หมอหลวง พอมีหนทาง
นี่ประชวรทางใจ ยาก็ไม่อาจเยียวยารักษาได้ ถ้าฝ่าบาทยังทรงปลงไม่ตก หม่อมฉันก็จนด้วยเกล้าจริงๆ